ใส่แล้วสบายตาไม่เวียนหัวเลยค่ะ มองใกล้ตัวหนังสือมันขยายขึ้นชัดเจน มองไกลเราก็เห็นตัวหนังสือที่เล็กๆชัดขึ้น ผู้สูงอายุควรจะตัดแบบนี้ค่ะ มันช่วยได้เยอะ ช่วงที่เราเล่นหนังเราก็ต้องท่องบทตลอดเลย บทเขาให้มาปั๊บอาม่าก็จะมีการลอกบทใส่กระดาษของเรา ที่จะให้ไปอ่านในโทรศัพท์ มันต้องคอยมานั่งไล่ใช่ไหมก็ต้องเปิดโทรศัพท์ขยาย แล้วก็มาจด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 ของเราใส่ไว้ในสมุด ถึงเวลาเราก็จะท่องในสมุดของเรา ซึ่งใช้สายตาเยอะหน่อยช่วงนั้น แว่นตาเนี่ยก็เปลี่ยนมาหลายอันละ ตอนที่เราใส่ครั้งแรกเรายังปรับตัวไม่ได้ เหมือนกับเราเดินไม่ทัน เดินไม่เป็นอะเรามองไม่ถูกอะว่าตอนไหนเราจะลงข้างล่างตรงไหนเราจะมองข้างบนอะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆก็จะเวียนหัวหน่อยแต่เราก็ต้องทนใส่ อันนี้สบายมากเลยค่ะ ไม่เวียนหัวเลยค่ะ ใส่แล้วสบายตา ระยะการมองเห็นชัดเจนดีค่ะ แล้วมองแบบเราไม่ต้องคอยหันว่าตรงนี้ตรงนี้ ระยะของเขาจะกว้าง มองใกล้ตัวหนังสือมันขยายขึ้นเยอะ แล้วก็ชัดเจน มองไกลเราก็สามารถเห็นตัวหนังสือที่เล็กๆชัดขึ้น ผู้สูงอายุควรจะตัดแบบนี้ค่ะ มันช่วยได้เยอะ อาม่าก็ตัดแว่นมาเยอะแล้วนะคะ หลายที่ทั้งที่ร้านทั้งที่โรงพยาบาล ก็ไม่เหมือนที่นี่ เพราะที่นี่จะมีหลายขั้นตอนในการวัดให้เรา มีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสายตาหลายท่านมากเลย เครื่องมือบางอย่างนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน คือตั้งแต่เดินเข้ามาหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน ตรวจที่นู่นตรวจที่นี่อะไรเงี้ย ทุกอย่างความละเอียดของที่เนี่ยเพื่อว่าจะได้ตัดแว่นโปรเกรสซีฟ3มิติเฉพาะบุคคล คือแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เราใส่ไปแล้วเรารู้เลยว่า เรามั่นใจ คือคงติดแว่นไปอีกนานเลยทีนี้ วางไม่ได้แล้ว <laughs> ที่เนี่ยมีแว่นให้เลือกหลากหลาย ยอมรับเลยว่าความแม่นยำของการดูสายตาตัดแว่นให้กับเราเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่เหมือนใครค่ะมันก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ใครที่คิดจะมีแว่นใหม่ หรือว่าจะเริ่มตัดแว่นมาที่นี่ได้เลยค่ะ และจะไม่ผิดหวัง